สัปดาห์นี้ True Bangkok United TV มาครบทั้งความสนุก ความฮา และความประทับใจ เริ่มกันที่บูธไดกิ้น We Cheer We Care เพราะพิชอนคุง ชวนทุกคนตะลุย mission พิชอนคุง Go Go ร่วมกิจกรรมสุด exclusive กับนักเตะ True Bangkok United ต่อด้วยเกมสุดฮา เทพทายนักเตะ นักเตะแข้งเทพ พาแฟนๆ ย้อนอดีตทายภาพนักเตะเมืองทองยูไนเต็ด เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว และปิดท้ายกับ One Day with เอเวอร์ตันตามติดเอเวอร์ตันกอนคาเวส กัปตันทีมแข้งเทพ ในงานเปิดสาขาใหม่ Jets 24 Hour Fitness Future City Rangsit ทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน True Bangkok United TV EP 18 ห้ามพลาดครับ เริ่มกันด้วยโมเมนต์สุด cool จากไดกินกับกิจกรรม We Cheer We Care เชียร์ไทยใส่ใจโลก สัปดาห์นี้เราไปกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน กับแมตช์ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ไทยพบไชนีสไทเป เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา แม้อากาศจะร้อน แต่ที่บูธไดกินยัง cool สุดๆ เพราะพี่ชอนคุงนำกิจกรรมพิชอนคุง Go Go ชวนแฟนๆ ตะลุย mission สนุกๆ สร้างบรรยากาศดีๆ ถึงสนาม โดยมี 2 นักเตะแข้งเทพ ปก ปกเกล้าอนันต์ และเตี้ย วิศรุตอิ่มอุระ ร่วมด้วยทรงชัยทองฉ่ำ และนพคุณขัดตุน 2 นักเตะชลบุรี FC มาร่วมสนุกเล่นเกมกับแฟนบอลในเกมต่างๆ โดยแฟนบอลจะได้ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษ และเก็บภาพประทับใจกลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพกับนักฟุตบอล หรือร่วมทำ mission กับพี่ชอนคุง บอกเลยว่า ยิ้มกันทุกคนครับ
ขอให้พี่ๆทีมชาติไทย ขอให้พี่ๆทีมชาติไทยสู้
พูดดีๆนะมึงอ่ะพูดดีๆชาติเขานะ
ก็ขอให้ ทุกคนนะครับผมที่มีโอกาสได้ลงสนามครับผมวันนี้ก็ทำให้เต็มที่ครับผมแล้วก็พวกผม แล้วก็ทุกๆคนก็คอยส่งเสียงเชียร์และเป็นกำลังใจให้จากนอกสนามแล้วก็คอยส่งเสียงเชียร์ตลอดเวลาครับผมก็อยากให้ทุกคนคว้า3แต้มมอบเป็นของขวัญวันนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับผมที่ทั้งดูอยู่ในสนามแล้วก็ทางบ้านครับผม ก็ผมก็ฝากถึงทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมทำผลงานออกมาให้ได้เต็มที่ที่สุดครับผมทำอย่างสุดความสามารถครับผมขอบคุณครับผม
ทำมันให้สุด Blue Spirit ด้วยใจมุ่งมั่นทำมันให้สุด Blue Spirit สู้ไปด้วยกันทำมันให้สุด
และตอนนี้นะคะใครที่บอกว่าเป็น FC นะคะทั้งฟุตบอลอ้าวขอเสียง FC ของฟุตบอลทีมชาติไทยหน่อยแล้ว แล้วขอเสียง FC ของชลบุรี FC หน่อยแล้ว แล้วขอเสียง FC ของ True Bangkok United หน่อยแล้ว เชียร์กันได้เรื่อยๆ เชียร์กันได้ต่อเนื่องเลยค่ะ เพราะว่าไดกินของเราเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ และตอนนี้นะคะ นอกจากจะได้ใกล้ชิดกับเซเลบหรือว่าก่อนขอเสียงกรี๊ดให้ดังที่สุดให้กับ True Bangkok United ปรบมือต้อนรับพี่เตี้ยและ พี่ปอกค่ะ นี่
สวัสดีครับผมชื่อปกเกล้าอนันต์ครับผม ตำแหน่งกองกลางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับ
พี่ปกหรือว่าพี่ปกเก้าตำแหน่งกองกลางต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อวิศรุต อิ่มอุราครับ ตำแหน่งกองกลางครับสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับผม
True Bangkok United พี่วิศรุตหรือว่าพี่เตี้ยนี่และต่อไปนะคะ
สวัสดีครับ ผมต้าทรงชัยรองฉ่ำอยู่ชลบุรี FC ตำแหน่งเซนเตอร์ครับ
พี่ตา นี่ต่อไปนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโด้ครับนพคุณคันตุลครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ทีมชลบุรี FC ครับ
พี่โด เอาล่ะเชื่อว่า FC ทุกท่านรู้จักกัน แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทั้ง 4 ท่าน แล้วก็ทั้ง 2 ทีมนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ 2 1 ไดกินกู้ขวดไป มา 5 ขวดเอ้ยตกห้ามใช้มือจับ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 ตอนนี้ทีมของพี่ปกทีมของพี่ปกทีมของ ไปแล้วทีมของพี่ปกไปแล้วหนึ่งทีมของพี่โดไปแล้วหนึ่ง มา ทีมพี่เตี้ยค่ะสี่ สี่แล้วนะสุดท้ายสุดท้ายว้ายสุดท้ายสุดท้ายไป
เรายังได้พูดคุยกับแฟนบอลแข้งเทพที่มาร่วมงาน ได้เห็นรอยยิ้มและแรงเชียร์เต็มสนาม บอกเลยว่าความสนุกมันเกินร้อยจริงๆ
ดีครับ กิจกรรมทำให้แฟนบอลได้ meet and greet กับนักเตะเยอะ ใกล้ชิดมาก น่ารักครับ น่ารัก ก็ขอให้ทีมชาติไทยนะครับ ทุกคน จะเป็นนักเตะเราก็ดี เป็นนักเตะทีมอื่นก็ดี ขึ้นชื่อว่าทีมชาติไทย ก็ขอให้สู้ให้เต็มที่ครับ ก็พวกเราเป็นกองเชียร์เราก็เชียร์ให้เต็มที่ เชียร์ทุกคนแล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยของเราครับ
ทั้งหมดมาแข้งเทพมา5คนเนาะ4คนที่มาเนี่ยก็มีประสบการณ์แล้วกับทีมชาติ แต่จะฝากน้องหน่อยก็คือน้องใหม่เราน้องใช้ ให้กำลังใจเป็นพิเศษ ให้น้องสู้ให้เต็มที่แล้วก็ ทำให้ดีที่สุด ให้แฟนบอลเห็นว่าเราทำได้ ค่ะสู้ๆนะ
จัดไป
เอา
3 แต้มเอา3 แต้มกลับบ้านโอเคสู้ๆ
ไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะยังไง
ยังไง
เราก็พร้อม support เสมออยู่แล้วค่ะ support ตลอด แพ้ชนะไม่เป็นไร
ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสร้างความทรงจำสุดคูลกับเรา และอย่าลืมว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะไดกิ้น ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสร True Bangkok United ต่อกันด้วยเกมสุดฮาเทพทายนักเตะ ครั้งนี้2นักเตะแข้งเทพของเรา ปรินซ์ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก และปก ปกเกล้าอนันต์ จะพาแฟนๆย้อนอดีตไปทายภาพนักเตะเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ใครจำได้ ใครจำไม่ได้ เตรียมหัวเราะ และมีเซอร์ไพรส์เต็มท้ายคลิปครับ เกมนี้ไม่เพียงแค่ทดสอบความจำของแฟนๆ แต่ยังพาเราย้อนดูความทรงจำและโมเมนต์ฮาๆจากนักเตะแข้งเทพ ก่อนที่จะพบกันในสนามอีกครั้งครับ
ครับสวัสดีครับผมรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมทายชื่อนักฟุตบอลครับผม
ก็มาเริ่มที่คนแรกครับ
คนซ้ายหรือคนขวา
คนนี้คนซ้าย
อ่า อนุสรณ์ศรีชาหลวง
ไอ้ปิ้น แล้วบอกไม่รู้
ไม่เห็นไกลๆตอนแรกอันนี้พี่แม็กเคยอยู่ด้วยกันตอนตำรวจ
จริงเหรอ อ๋อปัดสมัครราชไม่ใช่เอาไปหนึ่งถ้วย
ไม่ใช่ โอ้
โห หน้าเหมือนเพื่อนกูเลยว่ะ
ชื่อพี่แบ็ค แบ็คแบ็คแบ็ค แบ็คชื่ออะไรวะแบ็คชื่ออะไรวะ พี่แบ็คชื่ออะไรวะ
อาทิตย์พี่แบนบอกอาทิตย์
ใช่เคยอยู่พี่แบ็คพี่ชื่ออะไรพี่อาแบ็คอาทิตย์ ไม่ใช่ครับไม่ใช่แบ็คนั้นแบ็คที่เคยอยู่สระบุรีอะ เซนเตอร์อะ <laughs> พี่แบ็คยังจำไม่ได้เลย <laughs> เออนวนวพลนวพลเอ้ยเดี๋ยว
ไอ้
นว
ถูกนวพลถูกแล้วนามสกุลมา
นวพล นวพล
ต่อเต่า
เสนีเตอะไรไม่รู้
นามสกุลต่อเต่า
จำไม่ได้ละ
ตันตะเสนี
เออ
ชื่อจริงชื่อว่าชื่อเล่นชื่อว่า
พี่แบ็คพี่แบ็ค
โอเค คนต่อไปครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ง่ายเลย
ใครไม่รู้อาลีซิโซโก้
บ้าบอไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ <laughs> ดานโย
อันนี้ต้องรู้อยู่เลยโอเคตันโยถูกต้อง โหอันนี้ถือว่าเป็นตัวเก่งเลยนะ
ยาย่า
เออ
ยาย่าที่แสดงหนังอะเหรอ
นักกันณเดชน์นี่ณเดชน์อยู่นี่
ไม่ใช่อ๋อ
มั่วโคเน่โมฮัมเหม็ด
<laughs> คนถามใช่เหรอ เออ คนเอามาก็บอกใช่ใช่เฉย
เป็นมั่ว
โอ้โหโคตรมั่วเลย โคเน่โมฮัมเหม็ดแล้วเอามาสามคนให้ทายใครก็ไม่รู้เนี่ย เออ
เนี่ย
เนี่ยยาย่า
เนี่ยยาย่าเนี่ยถูก ซูมาโฮโร่ อ่ะ
คริสเตียน คริสเตียนอะไรวะคริสเตียนอะไรสักอย่าง
คริสเตียนอะไร
คริสเตียนไม่รู้อะคริสเตียนอะไรสักอย่างนี่แหละ
คริสเตียนคาวาคู
ไหน
เนี่ย
โอ้
เฮ้ยโห
ถ้า
เนี่ย
ไอ้
นึกออกไหม
คาวคูไม่รู้จักแค่ได้ว่าคริสเตียน
เออ
ชื่อเขาคือคริสเตียนเฉย
เอาไปครึ่งแต้ม มีครึ่งแต้มเลย
อุ อุกิต
เออเออใช่
เอ้า
ถูกต้องก็ใช่แล้วไง
เออเออเอออะไรอะ
เออก็ถูกเออใช่อ่ะ อุกิจวงมีมา
โอ้โห
โอ้โห
แสนแสบเมืองสุรินทร์
ไม่ใช่ มึงดูละครเยอะไอ้มึงดูหนังเยอะ
พี่แสนชัย
เออ
พี่แสนชัยพีเค
สอคิงสตาร์
โอ้โหนี่ชื่อจริงเขาเหรอ
อืม
สุประชัยแสนพงษ์นี่เหรอ
อืม
ชื่อจริงเขาเหรอโอ้โหเก่งอะ
เออไอ้วันนี้ว่างๆปึ๊บ
ไอเดี๋ยวเมืองทองถ่ายปก
อ่ะ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เอากรรมการฮะ
โอ้
แต่คนนี้โอ้ยคนนี้อ๋อ ในเมืองทอง
นี่ใคร
ถามอีกฝั่งดีกว่าวะ
คนนี้ตอนนี้คนนี้ใครที่เจอกับ
ทีมอะไรวะเนี่ย
ทีมอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นราชนาวีปะ
โห
ไม่รู้จักคนซ้ายไม่รู้จัก
อ่ะคนนี้อ่ะ อันง่ายอยู่แล้วก็รู้
จำชื่อเขาไม่ได้
ยังจำไม่ได้อีกเหรอ
มึงยังไม่ได้จริงเหรอบ้าไอ้ปก
จริงแต่กูรู้ว่าเซนเตอร์กูรู้กองหลัง
นี่กูคาดหวังผิดเลยกูบอกแค่ตัวแรกด้วย
กูจำชื่อไม่ได้
โอ
กูจำชื่อไม่ได้
้ จอจานจอจาน
เออ เจียวจ้าว
เดี๋ยวจ้ามะพร้าวแก้ว
พี่เจี๊ยบไงเปียเต็มตีนไม่ใช่
เออ เจี๊ยบไหนแล้ว ผิด
ไอ้เหี้ย
จอจาน
จำชื่อเขาไม่ได้จริงๆ
ชื่อเล่นน่ะ
จอจาน จอจานไอ้ที่เขาชอบรู้ว่ากินรสช่องมะ รสช่องวัดอะไรวะ
อ๋อเจดเหรออ๋อเจษฎานะ
เออ เออ
เจษฎาอะไรเดี๋ยวเพิ่งให้ตอบนามสกุลด้วยมีหลายเจษฎา
เออ
ใช่จิตสวัสดิ์ปะวะ
ถูก
อ้าวใช่เหรอ
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ยกิเลนเหรอเนี่ย
อันนี้ กองกลางกูรู้กองกลางกองกลางคนใต้ใช่
ใช่ คนใต้คนใต้เออเออ
อ๋อชัยรัตน์มาซิริ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เดี๋ยวก็หงายหรอก ใครวะ
เออรู้กองกลางคนใต้รู้
กองกลางอ่ะเออ สามจังหวัดอ่ะ
อะไรนะใบมาครับ
เฮ้ยไม่ได้กูอยากทายเหมือนกันแบบเนี้ย
รู้เลยเหรอผมไม่รู้
รู้
รู้ชื่อทางชื่อใต้ๆเลยอ่ะ
ใช่ ซับอาแวร์ปะ
คนนี้เหรอคนแรกเนี่ยนะคนใต้
อะไร อ๋ออันนี้ซาลาฮูดินอาแวร์อะไรใช่หรอใช่ป่ะอ่ะกดดิอยากรู้เหมือนกันนะ
ใช่ปะ ใช่หรอวะ
เออซาลาดิน กองกลางอีกแกคนเนี้ย
อันนี้รุ่นใครรุ่นเราไหมหรือรุ่น
ไม่รุ่นพี่อยู่แล้วตอนหลังย้ายอยู่โอสถป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ย้ายไปอยู่โอสถเนี่ยแล้วจำไม่ผิดอ่ะ อ้าวและเนี่ย
ไม่รู้เอาชื่อเดียวพอ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้นี่ไม่รู้เหมือนกันจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ยอมขอเดี๋ยวเอาคำใบ้มาให้
เออคำใบ้อ่ะเดี๋ยวเฉลยกันเหรออ๋อไม่เฉลยอ่ะไป
โอ้โห หอหีบ เดินสายบ่อยด้วยเนี่ย มือภาษาสุภาพคืออะไร
ก่อน
ภาษาสุภาพ
ไม่ใช่อันนี้มันภาษานี่นี่หว่า
อะไร
หัดอะไร
หัดเทพ
หัตถพร เอ้าถูกแล้วนะ
พร
หัตถพรอะไรเดี๋ยวดิหัตถพรอะไรวะ
หัตถพรดอนเมือง
สุวรรณอะไรทุกอย่าง
เออคุ้นชื่ออยู่
หัตถพรสุวรรณ
หัตถพรสุวรรณ
ใช่
คุ้นชื่ออยู่แต่ว่า
จำหน้าไม่ได้
ไม่รู้จักหน้าเขา
โอ้ใครวะเนี่ย
โห
ใครว่ายืนเชียร์ข้างหลังใครจะไปรู้
ภาพเป็นวุ้นเลยเนี่ย
หนองจอกแน่เลยสมัยหนองจอกเลยเนี่ย คนนี้ใช่ไหมเอาคนนี้ใช่ไหม
ใส่หมวกนะ
ใส่หมวกข้างหลังคนใส่หมวกสีขาวเนี่ย
โอ้โหยากเลยอันนี้ยอมว่ะเอ้ยไม่ปีกกองหน้าเหรอ
เฮ้ยง่าย
แบ็คเหรอ
ฟาม่า
เอาคำใบ้หน่อย
ไม่ได้นี่ไม่น่า
ไม่รู้ยาก
ไม่รู้ข้ามไปยอม
มานี่มุตตาฟา
โอ้โห
ใครวะ โอ
ประตู้
เอามึงตอบชื่อเดี๋ยวกูรู้แล้ว
กูไม่รู้จักชื่อ
ประตู
รู้ตำแหน่งประตู
รู้แล้วผมรู้แล้ว
เขาเคยเล่นทีมเดียวมึงเหรอมึงถึงจำได้
อยู่เชียงรายโอ้โหเขาเล่นมา
โอ้
ครบสโมสรในไทยแล้วมั้ง
ชื่อเหมือนกองหลัง
เชียงรายเทโรเมืองทอง
ชื่อเหมือนกองหลัง
ชื่อ ณัฐพร
ธนงศักดิ์
อ๋อธนงศักดิ์ประจักษ์ตา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ธนงศักดิ์เลย
ไม่ใช่ พันพิพัฒน์
โอ้ย โอ้ข้ามเหอะถ้าต่างชาติอะยอมเลย
ไมเคิลแจ็คสัน
โอ้ถ้าต่างชาติอะ
วาเลรีซานูใครวะ
ไม่รู้จักเลย พี่มุ้ยรู้จักเปล่าเหอะเอาไหมเอาพี่มุ้ยมายุคเนี้ย
เพราะพี่มุ้ยเป็น
ใช่เมืองทองโอ้โหไอ้ศิลามู
โอ้
ไอ้นี่
ซ่าศิลามูซ่า
เก่งเลย
ไอ้นี่รู้จัก
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้
โชตาด้วยอ่ะ
ลานาวี
ลานาวี
รัตวี
ลานาวี
กองหน้า
แถมไป
เฮ้ยไอ้
กองหน้า
สมเจตสัตบุตร
สมเจต
ใช่เหรอ
ใช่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 
เก่งวะ
ใช่สมเจตใช่
เก่งวะมีเฉลยไหม
เอาเบอร์หกอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย ศิลามูซ่า
เฮ้ยกรรม โอ้โห
โอ้
พิเชษ
นี่เรียกกันใหม่ เหนื่อยนะบูลลี่
ไม่ใช่ กูคิดอยู่ไอ้ กูคิดของกูกูคิดของกูมันมาในหัวพอดี
บูลลี่
พิเชษทันเขาอยู่ตอนตำรวจไงพิเชษบาง
ไอ้นี่ เคยเล่นแม่กองด้วยนี่โช
แม่กอง
กัน
หมด
พี่มุ้ยรู้เปล่าผิวสี
แพ้ปิด
พี่มุ้ยรู้เปล่าผิวสีอ่ะ
รู้เดี๋ยวให้ทีมเล่นต่อ
งั้นเรายกเข้าไปเลย
นี่ไปดิ
ดู
อุ้ย
มานี่เดี๋ยวผมจะพาไป เดี๋ยวผมจะพาไป นี่
ดูตำนานเมืองทอง
ตำนานเมืองทองที่อยู่เมืองทองมานานมาว่าเขาจะรู้หรือเปล่าเขาจะรู้หรือเปล่า เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องดิ เร็วเปิด มาตามมาเร็ว
ไม่ถ้าไม่งั้นมันเร็วไปไงตำนานมันก็ต้องนานหน่อย
โอเค อ่ะ นี่ มา เปิดพี่หมุ้ยมีเกมมาให้เล่นพี่ทายเมืองทองหน่อยพี่เร็วช่วยหน่อยผมอยากรู้ว่าอันเนี้ยพี่รู้แน่คนเนี้ยเร็ว เฮ้ยเร็วดิ
นอนอยู่
จะซ้อมแล้วเร็ว
นอนอยู่
ที่ไม่ซ้อมแน่ถ้าอย่างนี้ไม่ซ้อมแล้วใช่ไหม
อ๋อ
นี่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 
คิดก่อนคิดก่อน
นี่นี่
อะไร
ชื่ออะไร
เจดเลย
เอาชื่อจริงด้วยดิ
เจษฎาเจษวัฒน์
เออ ถูกคนแรกอ่ะคนเนี้ย เมืองทองไงเด็กเมืองทองก็ทายนักเตะชื่ออะไรเอาแล้ว
อะไรวะ
เอาแล้ว
อะไรอาแวร์สักอย่างอะราดินราแวร์
ใช่ นี่เก่งขึ้นมาทันที เนี่ย ทันปะพี่ทันปะ ทัน
จำชื่อไม่ได้วะ
ชื่อ
อัธพร
ถูก อนุพรดอนเมือง
เนี่ย
ทันปะ
มุสตาฟามุส
เฮ้ย
อะไรสักอย่าง
เฮีย
ใช่เปล่า
ถูก
มึงอย่าเฮ้ยก่อนนี้
ผมไม่ได้ให้
พูดผิด
อ๋อโอเคอ่ะ
ธนงศักดิ์
ของแท้ว่ะ เนี่ย
จำไม่ได้วะ
อาจจะไม่ได้เอาคำใบ้ป่ะ วา เป็นพี่น้องกับเอเวนโก้คานูอ่ะ เนี่ยเอ้า เนี่ย
เออบุฟเฟ่อะ
บุฟเฟ่ อะไรอยู่ครับ
ชาบูไง
อันนี้มันซานู
นี่ซานู
รู้จักไหมรู้จักไหม
คุ้นอยู่แต่จำไม่ได้ไง
อ๋อ โอเค เนี่ย
ซาพิล่า
ไม่ใช่นี่คนนี้
ไอ
ใช่ไง ไอ้ถูกนี่เนี่ย
ไอ้ปกไปล้อเลียนเมื่อกี้
ไม่ได้ล้อเลียน
ร้องยังไงปกร้องไง
ไอ้ปกมันทำอย่างนี้นี่เสยผมดูมันทำ
ไอ้ไม่ได้เสยผมกูคิดของกู
ไม่ใช่
พิเชษพิเชษ
ต้อง
เชษอะไรนะ
พิเชษอินบาง
อ๋อ
เนี่ยแสดงเนี่ย
นึกว่าจะเล่น
เหมือนกับมึงอ่ะไม่ต้องเลย
อันนี้ถือว่ารู้จริงรู้จริง
รู้จริงแต่มึง
เนี่ยคนนี้เลยคนนี้เขาตามเขาไม่มีใครรู้เลยพี่ เนี่ยไม่มีใครรู้เลยพี่มุ้ยรู้อ่ะแสดงว่าเล่นด้วยกันไง
มุตฟาไม่รู้ การเล่นไง
คู่ขากันไงใช่ป่ะคนนี้ไอ้นี่คนนี้เปิดคนนี้ยิง อ่ะกูไปนั่งดูอยู่สมัยก่อนนะ ก็นั่นก็เปิดไงเปิดบอลยาวไง ไปเร็วจะซ้อมแล้ว
ก็ใช่ไง ยังไม่ได้นวดแล้ว ไม่ได้ขยับแล้ว
ไอหมอนวดก็
ว่าจะมาตายอยู่แล้ว
หมอนวด หมอนวดก็ดูเล่นด้วยสนุกเอาไป ปิดรายการด้วย ฝนตกแล้ว
บอกไปซ้อมแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ถ่ายครบหมดแล้วนะคือสรุปผมชนะผมรู้ทุกคน ครับผมว้ายโอเคไปซ้อมกัน let's go
และอีกหนึ่งโมเมนต์พิเศษ สัปดาห์นี้พาไป One Day with เอเวอร์ตันตามติดเอเวอร์ตันกอนคาเวส กัปตันทีมแข้งเทพ ในงานเปิดสาขาใหม่ Jetts 24 Hour Fitness Jetts Fitness Future City Rangsit เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2568 Jetts Fitness จัดงานแถลงข่าวเปิดสาขาใหม่อย่างเป็นทางการ มีมิสเตอร์ไมค์แลมประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Jetts Fitness ภูมิภาคเอเชีย ประกาศความร่วมมือสำคัญกับ Hyrox และ Les Mills Asia Pacific พร้อมเปิดตัวคลาสใหม่ Les Mills โยคะครั้งแรกในไทย Jetts Fitness ยังได้ประกาศเป็นศูนย์ฝึก Hyrox อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เพื่อรองรับการฝึกซ้อมของผู้เข้าร่วมการแข่งขัน Functional Fitness ระดับโลก เรียกว่าแฟนฟิตเนสสายจริงจัง ไม่ควรพลาดครับ ภายในงานยังมีช่วง Meet and Greet กับเอเวอร์ตันกอนคาเวส และพี่รีฟ ซารีฟสายนุ้ย ให้แฟนบอลแข้งเทพได้ใกล้ชิด พูดคุย และถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแบบเต็มอิ่ม เป็นอีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และรอยยิ้มของแฟนๆ ครับ
Five, 4, 3, 2, 1. Woo! Please give a round of applause. Thank you so much. Thank you for joining with us. This is Jetts Fitness 24 Fitness. Woo! Thank you so much. Thank you for your time. And so now, the Jetts Fitness! Woo! ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ Lisa Louise, so please welcome. And up next, so please welcome with our captain, Mr. Everton Gonsalves. Welcome. Thank you so much. Thank you for you for coming with us for today. Jetts Fitness True Bangkok United! Woo! Thank you
So much. <laughs> One more time. One more time. Yes, alright. ถ้าไม่งั้นหมึกจะออกเลยนะ อ๋อเสร็จแล้วอ๋อโอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว Thank you. วู้ฮู้
เสร็จ
เซ็นเซ็น นี่
Yeah.
รูปกับคุณเอเวอร์ตันได้เลย
FC นะ
โอ้ big fan นะคะ big fan สุดยอด
ใช่ใช่
One, two, three. Just Fitness.
และทั้งหมดนี้คือโมเมนต์เด็ดๆ จาก True Bangkok United TV EP 18 ทั้งความมันที่บูธไดกิ้น เกมย้อนอดีตเทพทายนักเตะ และวันพิเศษกับกัปตันทีม เอเวอร์ตัน กอนคาเวส แฟนบอลสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของทีมแข้งเทพได้ที่ Facebook Page และช่องทางโซเชียลมีเดียของสโมสร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สัปดาห์หน้าเราจะพาไปที่ไหน มีโมเมนต์พิเศษอะไรอีก ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สวัสดีครับ